สวัสดีครับวันนี้กับผมก้องนะครับ คนเดิมและก็คนเดิมเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมจะมาเอ่อ แนะนำเว็บเกมสองเว็บครับ สองเว็บเลยทันทีครับ คือมันแค่สองเว็บเดี๋ยวผมมีเพิ่มผมจะมาบอกไว้ใต้คลิปชั่นเรื่อยๆครับอ่าอันนี้บอกสำหรับเด็กนะฮะหรือผู้ใหญ่ก็ได้นะฮะสำหรับคนที่ยังไม่รู้อีกเว็บอีกเว็บนะฮะอันนี้เป็นเว็บหลักๆที่ผมรู้เลย อ่าเว็บที่หนึ่งครับ friv นะครับ มันก็จะมีหลายภาคใช่ไหมล่ะ อ่ะเนี่ยหลายภาคเลย อันนี้ก็จะเป็นว่า ไอ วี สามอะไรแบบนี้ ก็จะเป็นคนละแบบอ่ะมันมีหลายอันจริงๆนะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะ มันมีหลายอันนะครับ friv นะ เพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะ อันต่อไปก็คือไอ้ที่ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนครับ y แปด เลยครับ ก็จะมีหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเห็นสี่คนแต่ว่าไม่เคยเห็นห้าคน อ่ะกลับมาแนะนำสองเว็บนี้ฮะ เออส่วน F R เอ้ย ไฟนี่ดีกว่า F I V นะฮะ ผมจะมาแนะแต่ละเกมของนั้นนะฮะแต่ละเกมของเว็บนั้น อันนี้เป็น friv แบบเวอร์ชันหนึ่งมั้งนะฮะเป็นเวอร์ชันที่ผมคิดว่าดีสุดแล้วล่ะ ฮะ เป็นเกมที่ผมชอบเลย มาแนะนำเกมดีกว่า อ่ะ ใน friv บ้างนี้ก็ ที่ผมชอบเกมไหนกันเหรอ ชอบเกมนี้ครับ นี่เกมนี้ ครับ เดี๋ยวผมตัดตอนเสร็จนะ อ่าเอาเป็นว่าผมจะไม่แนะนำนะฮะ คือเดี๋ยวก็มาดูกันเองนะฮะ คือมาเล่นกันเองผมไม่อยากเปิดเลยว่ามันจะทำลายอะไรสักอย่างไปนะเออจะไม่หาหาอยากนะก็มาแนะนำเว็บนี้ ใครที่เล่นครบแล้วก็มาบอกผมใต้ description ด้วยนะฮะ คือผมไม่เคยเล่นครบหรอกแง่ โอเค อันที่สองก็คือ y แปด ผมก็จะมาไอเกมใน y แปด ผมแนะนำแน่นอนนะ เพราะมันมีเกมที่ผมชอบมากๆอยู่ อ่ะ เกมที่หนึ่งที่ผมชอบเลยเกมนี้ครับ เกมที่สองนี่ก็ หาไม่เจอแล้ว เออเกมนี้เป็นเกมที่สาม มันจะมีอีกแบบนึงก็เป็นเกมที่สี่แต่เกมที่สองก็หาไม่เจอแล้ว นะฮะอันนี้ก็นี่ครับ เกมยังไงก็เข้าไปดูเองนะ รูปร่างเป็นอย่างนี้ครับ รูปร่างเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย แต่ผมให้ดูรูปร่างนะจริงมันนะเป็นอย่างเงี้ยนะ ก็ขอลากัน ไปก่อนนะฮะสำหรับเว็บเกม ย้ำนะฮะว่าเว็บเกมพวกนี้ผมให้คนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะ อ่าเกมที่หนึ่งเกมที่สองผมอยู่นี่นี่เกมนี้เนี่ย นะฮะช่างมันเถอะผมย้ำนะฮะว่าผมบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับ พวกเกมพวกนี้ครับ คือสองเว็บสี่ห้าหกอันเนี่ย ครับสำหรับคนพวกนั้นนะฮะอย่ามาว่าผมนะว่ารู้ลงรู้แล้วนะครับผมไม่ได้บอกคุณนะถ้าคุณรู้แล้ว